สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้เข็มสอนก็พาทุกคนมาเที่ยว นู่นเสียงแม่ไว้รอแล้วค่ะทุกคนค่ะ คือ อาข่าฟาร์มวิวค่ะทุกคนไปชมกันเลยนะคะนี่ค่ะ เดือนนี้ก็เป็นเดือนเมษายนนี่ค่ะทุกคน
ทุกอย่างมี
ไปกันเลยจ้าเนี่ยพาทุกคนไปชมบรรยากาศน้องแกะนะคะทุกคน อากาศช่วงนี้ก็อากาศดีฝนตกนะคะทุกคนค่ะ อากาศดีมากค่ะทุกคน นี่เดี๋ยวเรามาแลกเอา เพราะว่า ส่วนที่ใช้บัตรแลก พี่เอาชาพีชหนึ่งเอาพีชเหรอสองน้ำอะไรสามพีชสามอุ้ยน้องแกะน่ารักอุ้ยน่ารัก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 จังเลยน้องแกะน่ารักมากทุกคนอ่ะน้องน้ำยกไป <laughs>
มึงไปเปลี่ยนสีผมแล้วนะ
อร่อยอร่อยไปค่ะ ไปด้านล่าง
โคตรใหญ่
ตรงไหนก็นั่งเลย
ตรงไหนดี
น้ำตรงนี้ตรงนี้ มาเร็ว มาหาน้องแกะเยอะๆเนี่ย อันนี้เหรอไปตรงนี้ เอานี่แหละ เอานี่แหละ บัตรที่เราซื้อเข้ามาหนึ่งร้อยบาทก็สามารถแลกนี่ค่ะทุกคน แลกซื้อน้ำได้นะคะทุกคนค่ะ น้องแกะน่ารักมาก ชิมกัน ชื่นใจ ชาพรีส ชาพีชทุกคน อร่อยค่ะ ที่นี่อาข่าฟาร์มวิวจ้า